หอบก็หอบซ่า
ๆ โอ้ย โอ้ย อันมึงอย่ามาถากูอยู่นี่ สิไปไสก็ไป คันสิมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ไปโลด เออ ฟ้าวๆ แน่บักลูกเขย มึงอยู่เล่นตายมึงหยังอยู่หั่นเหรอ ฟ้าวอยู่มา กูยังบ่ทันได้ให้มันกินหญ้าอยู่มื้อนี้ควายนั่น
โอ้ย จ่มไปจ่ม
โอ้ เบิดมื้อเช้าค่ำแหม เออ
ฟ้าวหอบ ฟ้าวหอบ
ก็หลาย
อย่าสิให้ตั้งแต่ข่อยฮ้ายเลย ฟ้าวหอบ หอบแล้วก็ไปหอบให้มันกินเด้อ ได้ยินอยู่บ่
โอ้ย ได้ยินหมดนั่นล่ะ มึงน่ะมันก็เป็นแต่จั่งซั่นล่ะ
หอบแล้วก็ฟ้าวเอาไปให้มันกิน งัวควายนั่น อย่าสิให้ลูกเขยยาก ข่อยบอกแล้วว่าอย่าซื้อมาหลาย อย่าซื้อมาหลาย ก็บ่เชื่อ
เต็มคอกอะเนี่ย
มีแต่อยากได้
ถกถอยหลบไปหั่น
ฮู้แน่ บัดยามเกี่ยวหญ้ามันเมื่อย โอ้ เจ้าใส่ข่อยว่าหยังมื้อนี้ เจ้าใส่ข่อยมายู้ได้บาดนี้ เจ้าอย่าว่าข่อยมาหอบหญ้าเด้ ข่อยบ่หอบเด้
เออ จะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปกับมึงน่ะ เฮ็ดเอาเทื่อละอย่างอยู่หั่นล่ะ
ฟ้าว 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 แม่ใหญ่ ฟ้าว
โอ้ บักนี่ มึงอย่ามาเป็นเจ้านาย
หอบไวๆ แน่ หอบไวๆ แน่
มึงอย่ามาเป็นเจ้านายกูอยู่นี่นะ
ฮู้อยู่บ่ว่าหมู่ข่อยถ่าอยู่ ข่อยหยังอยู่นี่
โอ้ย บักนี่จั่งใดจั่งซ่างให้เป็นแท้เนาะ มื้อนี้เนาะ
โอ้
โอ้ย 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 กูว่าฟ้าวหนีไปซะ กูว่า
ให้มันสมกับคำเป็นแม่เฒ่าคนแน่
นี่ กูว่าหนีไปซะ อย่ามายืนคุ้มยืนซี้กูอยู่นี่
ฟ้าวๆ ฟ้าวๆ แม่ใหญ่ ฟ้าวๆ
โอ้ บักนี่แหม กูฟังมึงมันด้นละไดอยู่นี่นั่นแหม
เจ้าสิฟังอีหยัง เจ้าก็หอบไปติ เจ้าบอกข่อยมายู้ได้มื้อนี้
จั่งใดจั่งสิมาแต่งกูอยู่นี่แหม มึงสิหนีไปไสก็หนีเด้อ กูสิเฮ็ดเอาเองกูแหม มึงสิฟ้าวไปจั่งใดก็เดียวนี่
ผู้หนึ่งละถ่ายู้อยู่ ยังเรื่องมากอยู่เฒ่านี่
โอ้ โอ้ จั่งมาซ่างเป็นแต่ลูกเขยกูมื้อนี้แหม หึ มันคือเป็นฮ้ายเป็นหืนคักแท้มื้อนี้แหม
ลูกเขยนี่ถ่ายู้จนเมื่อยแล้ว หอบก็หอบซ่า
ๆ โอ้ย
โอ้ย
อันมึงอย่ามาถากูอยู่นี่ สิไปไสก็ไป คันสิมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ไปโลด
โอ้ เฒ่านี่ คือคักแท้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดเอาเองกูก็ได้ดอก หนี หนี หนี
โอ้ย ไปก็ได้ เจ็บดาก
โอ้ มาสั่งให้เป็นแล้วกะด้อกะเดี้ยเอาแท้ โว้ย สิมายืนซี้ตีนใส่อยู่นี่ว่าฟ้าวๆ ซ่าๆ อยู่นี่บ่ กูนี่เมื่อยแล้วได๋เดี๋ยวนี้ กูบ่มีแนวสิเฮ็ดนำมึงอีกแล้วล่ะ คันสิหัวหมอกับกูปานนี้ ไปตายทางใดก็ไปเด้อ